ถ้าในเกม RoV ไม่มี cooldown ฮีโร่สาย assassin ตัวไหนจะละลายแท้งได้ไวที่สุด เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูกันครับ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า 50 แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน 5 นาที ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม RoV ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ID มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ กติกาในการทดสอบนะครับ เราก็จะให้กระสอบทรายที่เป็นโตโร่เนี่ย ออกของตามเซตนี้เลยครับ และ assassin ทุกตัวที่นำมาทดสอบ ก็จะออกของเซตยอดนิยมของแต่ละตัวเลยครับ ก่อนจะไปเริ่มทดสอบเนี่ย ทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ว่า assassin ตัวไหนจะละลายแท้งได้ไวที่สุด ถ้าไม่มี cooldown คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น no drama นะจ๊ะ ไปดูกัน มาที่ตัวแรกครับกับแพนด้าย่ำกระหม่อม และแพนด้าก็ทำเวลาไปที่ 6.03 วินาทีครับ และตัวต่อมา The Fat
Here they come. Here they come. How many fingers?
และ The Fat ก็ทำเวลาไปที่ 6.51 วินาทีครับ มาต่อกันที่ ROE หรือว่าอ้อยนั่นเอง อ้อยก็ทำเวลาไปที่ 9.19 วินาทีครับ และตัวต่อมา ไบรท์ และไบรท์ก็ทำเวลาไปที่ 5.40 วินาทีครับ และตัวต่อมา เอนโซ ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยครับกับ skin ใหม่แล้วก็เพลงเวียดนาม และเอนโซก็ทำเวลาไปที่ 8.17 วินาทีครับ และเรามาต่อกันที่เคน เคนก็ทำเวลาไปเพียงแค่ 1.45 วินาทีครับ และตัวต่อมาซินิเทีย สำหรับซินิเทียก็เป็นตัวที่เน้นตีธรรมดานะครับ ไม่เน้น skill
ไม่เชื่อก็ตามใจ
และซินิเทียก็ทำเวลาไปที่ 8.33 วินาทีครับ
นายนะ
และตัวต่อมานาคอสโซเดมาแอค และนาคอสโซเดมาแอคก็ทำเวลาไปที่ 18.09 วินาทีครับ และตัวต่อมาซิล และซิลก็ทำเวลาไปที่ 5.27 วินาทีครับ เรามาต่อกันที่บัตเตอร์ฟลาย และบัตเตอร์ฟลายก็ทำเวลาไปที่ 4.18 วินาทีครับ และตัวต่อมามูลาดออนไลน์อี และมูลาดก็ทำเวลาไปที่ 9.10 วินาทีครับ และเรามาต่อกันที่ Wukong และ Wukong ก็ทำเวลาไปที่ 5.27 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่คิวเลน คิวเลนก็ทำเวลาไปที่ 3.06 วินาทีครับ และตัวต่อมาคิกแนก คิกแนกก็ทำเวลาไปที่ 5.31 วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่เพน
สายไปแล้วที่จะหนี
และสำหรับเพนก็ทำเวลาไปที่ 4.25 วินาทีครับ และตัวสุดท้ายกับคีล่า
อันไหนตัวจริงกันนะ
คีล่าก็ทำเวลาไปที่ 5.14 วินาทีครับ ก่อนจะไปดู 3 อันดับที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กันคนละ1ทีก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย และนี่คือ 3 อันดับ Assassin ที่ละลายแทงได้ไวที่สุด ถ้าไม่มี cooldown skill นั่นเองครับ และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่ายำแซลมอนให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ